สวัสดีครับ คลิปนี้แกะกล่องพัสดุเนาะ อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เพราะคนที่สั่งมานอนหลับนะครับ ในมูลค่า สามร้อยห้า บาทนะครับนะ สามร้อยห้า บาท ส่งตรงจาก จากชลบุรีนะครับ ชลบุรี ชลบุรี เขาสั่งอะไรมาครับ มันคืออะไร เอ่อ Temper Temperature Control Hair โอ้ Hair คือผมใช่ไหม Hair คือผม มันคืออุปกรณ์รีดผมใช่ไหมนะครับ โอ้ นะครับ มันคืออุปกรณ์รีดผมสำหรับท่านผู้หญิง ตอนแรกผมก็นึกว่าไมโครโฟนนะครับ มันไม่ใช่ไมโครโฟนนะทุกคน มันคือที่รีดผมนะครับ เอ่อ อื้อหือ ดูดูของนะครับ ตำหนิเยอะเลยนะ กว่าจะมาถึงมือลูกค้านี่ รอยขีดข่วน ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลต่อการใช้งานไหมสเตียงคม <laughs> ครบ <laughs> มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Hair Stylist นะครับ นะ ที่รีดผมของคุณผู้หญิงกันนะครับ ก็จะมีคู่มือมาด้วยนะ มาดูอีกกล่องหนึ่งครับ มาดูอีกกล่องหนึ่ง อันนี้ของคุณผู้ชายครับ อันนี้เป็นกระเป๋าสะพายคาดอกนะครับ นะ ในราคา หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ รวมค่าส่งเรียบร้อย กระเป๋าทุกวันนี้นะครับ ดีไซน์ก็จะพร้อมกับ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยเนาะ ก็จะมี สำหรับที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ แต่พวก ยู เอส บี ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ หนึ่งช่อง สองช่องนะครับนะ อ้าว ปิดแล้ว ดูนะครับ อือหือ ก็ยังว่านะครับ ยังว่าแหละ ของราคาถูก ก็เป็นไปตามราคา นะตะเข็บ มันกินตรงมุมนะครับ เลยทำให้ ซิป อย่าเลย อย่าวิ่งผ่าน ข้างในก็จะมี มีเอ่อ สาย ยู เอส บี นะครับ สำหรับเสียบกับ power bank ไม่รู้ว่าสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้ไหมนะครับ หรือได้เฉพาะการชาร์จแบตนะครับ แล้วก็มี สายสะพายคาดอกนะครับ โอเค อันนี้ตรงปกในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท รวมส่งนะครับผม อันนี้ไม่รู้ตรงปกไหม เพราะเราไม่ได้สั่ง มาพร้อมกันนะครับ